วันนี้ก็ เป็นวันแรก ของคณะเรานะโยมนะ ที่จะได้มาเดินธรรมยาตรา ซึ่งเรามาเริ่มต้นอยู่ที่วัด ภูมินทร์นะ เพื่อที่จะเดินไปสู่วัดถ้ำเชตวัน ซึ่งระยะทางก็เกือบ100 กิโลเมตรท่ามกลางบรรยากาศ ที่ร้อนระอุนะโยมนะ โยมท่านไหนที่เข้ามาเห็นคลิปนี้แล้วไม่เลื่อนผ่าน นะช่วยกดไลค์กดแชร์ไปให้โยมได้ ร่ำรวยนะร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองร่ำรวยคนรักสมปรารถนาทุกประการ นะโยมนะบุญใดกุศลใดที่เกิดขึ้นมีจากการเดิน จาริกหรือว่าธรรมยาตราเพื่อถวายเป็นพุทธบูชานี้ก็ขอให้บุญนั้นกุศลนั้นจงส่งผลให้กับญาติโยมญาติธรรมได้บุญด้วยนะโยมนะ ไปชมภาพบรรยากาศของการเดินนะโยมนะ มากับน้องเนน เรื่องวันนี้ก็เป็นวันแรก หลังจากที่เราได้อธิษฐาน นะในการเดิน อุณหภูมิก็อยู่ประมาณ 30 32 33 องศานะโยมนะ อยู่ที่จังหวัดน่าน โยมเข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะโยมนะ เราไม่ได้เดินบิณฑบาตนะ <laughs> แต่เป็นการเดินธรรมยาตราเข้ามาทางนี้เนี่ย อนุโมทนาบุญด้วยกันนะโยมนะ เป็นวันแรกของคณะของเรา ได้เดิน กำลังเดินออกจากตัวเมือง ตัวเมืองจังหวัดน่าน เพื่อที่จะไปสู่วัดถ้ำเชตวันนะโยมนะ มาอธิษฐานเดินอยู่ที่ วัด ภูมินทร์ วัดที่มีภาพฝาผนังเก่าแก่โยม ที่เป็นภาพกระซิบรัก สนั่นโลก ซื้อไปนะ ซื้อแต่ถ่ายไปนะ ถ่ายรูปเก็บรูปไว้น้ำนั่นแหละ เรามาเดินถวายเป็นพุทธบูชานะ ก็ จะเดินให้ได้วันละประมาณสัก15 กิโล วันนี้เราออกสายหน่อยก็จะประมาณสัก10 ถึง 12 กิโล ประมาณสัก5 โมงเย็นถึงจะหาที่พัก ท่ามกลางบรรยากาศที่ร้อนระอุอะ แค่นี้แหละโยมพระอาจารย์จะถ่ายเป็นคลิปเดี๋ยวจะ ลงไลฟ์สดให้โยมได้ดูเดี๋ยวจะลงคลิปให้โยมได้ดู อนุโมทนาบุญด้วยกันนะโยมนะ สาธุสาธุ